นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่เรียกว่าทุกคนสัมผัสได้พร้อม กันเกือบทั้งประเทศ ผมแฮกครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ เวลาช่วง บ่ายโมงครึ่งหลังจาก กินข้าวเที่ยง เข้ามานั่งพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวทำงาน ระหว่างนั้นผมก็ รู้สึกนะฮะว่ามันเหมือนกับ มีแรงสั่นสะเทือน มันเหมือนเคยเกิดขึ้นมาแล้วไอ้ความรู้สึกแผ่นดินไหวตอนที่อยู่บนคอนโด มันก็เบาๆ แต่วันนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็รู้สึกว่าแน่นอนมันต้องเป็นแผ่นดินไหวแน่ๆแต่ขอ สังเกตรับรู้ความรู้สึกอีกสักครู่หนึ่ง ผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะ หรือว่ามันจะเกิดจากรถ10 ล้อหรือว่าแถวนี้เขากำลังก่อสร้างลงเสาเข็มอะไรหรือเปล่ามานั่งคิดอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่สิที่เรานั่งอยู่มันไกลจากถนนมากก็แน่นอนแล้วฮะต้องเป็นแผ่นดินไหวแน่ๆเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาตอนที่อยู่บนคอนโดผมก็นั่งสัมผัสความรู้สึกแต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่มัน สั่นไหวเนี่ยมันก็ แรงขึ้น แรงขึ้นผมมองไปที่บริเวณห้องแล้วก็โต๊ะทำงาน ก็เห็นได้เลยว่ามันโยก มันโยก นะฮะมันโยก ทุกขณะทุกเวลาผมมีสติหมดเลยนะ ไม่ได้ว่าตื่นตระหนกหรืออะไรแค่รู้สึกว่ามันสัมผัสได้ชัดเจนจริงๆทีนี้ก็นั่งสังเกตไปสักพักหนึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่เร็วมาก ก็เลยบอกกับน้องข้างๆบอกว่าเฮ้ยดูสิ แผ่นดินไหวเว้ยน้องข้างๆก็นั่งเงยหน้าขึ้นมาความสั่นสะเทือนมันก็รุนแรงขึ้น ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องเพ่นได้แล้ว เหตุการณ์หลังนั้นมันก็เป็นไปตามคลิปครับเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับในคลิปเลย แผ่นดินไหวครับ ยังโยกอยู่เลยเนี่ย
ผมว่าโต๊ะมันโยกได้ตอนแรก
โอ้ย สำนักงานเขตพระนครนะฮะเจ้าที่ข้าราชการแล้วก็พนักงานอพอ.ตรง หน้าเสาธงนะครับ คือตระหนกตกใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะฮะ ซึ่งเราก็นั่งอยู่แล้วเราก็รู้สึกได้ว่าโต๊ะมันโยกนะฮะเราก็ตะโกนมาบอกว่าแผ่นดินไหว แล้วก็ ออกมากันนะฮะดูนะครับบรรยากาศนะครับ มันโยกเยกอะฮะโต๊ะมันโยกจริงๆนะโยกนานด้วยนะ โยกแรงจริงๆเลย นี่นะฮะบรรยากาศฮะ ทุกคนก็ออกมาอื่นๆรอตากแดด นะครับ โอเค ต่อจากเมื่อกี้นะครับก็พอ เกิดแผ่นดินไหวแล้วทุกคนรู้ตัวแล้วก็ออกมาจากตัวอาคารกันแล้วก็มายืนออกันอยู่ภายนอก ไม่นานนักผมก็เห็นว่า ควรต้องกลับบ้านแล้วนะฮะ โอ้โหก็ระหว่างทางเดินทางกลับบ้านก็ถามผู้คนระหว่างทางครับ
แรง
รอบ
แรงจนขอบพัดลมเพดานอยู่เฉยๆที่บ้านยังหมุนเลย
ผมนั่งที่โต๊ะแบบ โยก
เรานึกว่าเราเป็นอะไร
3ครั้งเรารู้แล้วเฮ้ย
ไม่ตอนแรกเราไม่รู้ไงเรานึกว่าพอดีก้มไปลากลังน้ำไงเอ๊ะทำไมงงไปอย่างเงี้ยเป็นอะไรวะ
อ๋อจังหวะก้มพอดี
แล้วเขาเราเข้าใจว่าตัวเราเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ทำไมเฉยๆ คืองงอย่างงี้
ขนาดพื้นยังขนาดนี้แล้วสูงจะขนาดไหน
เนี่ยวิ่งลงมาหมดเลย
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยกรมโรงงานก็วิ่งลงมาหมดเลยสัมภากรก็ลงมาโหเต็มเลยคนเต็มถนนเลย
เออ ก็สังเกตดูรอบๆว่าทุกคนก็เกิดความวุ่นวายโกลาหลนะฮะรถติด คนก็พยายามจะ ออกจากพื้นที่เพื่อกลับเข้าบ้านห่วงคนที่บ้านห่วงคนที่คุณรักเหตุการณ์นี้นะฮะก็ทำให้เห็นได้เลยฮะว่า มนุษย์เราเนี่ยมันช่างเปราะบางเหลือเกินเมื่อเทียบกับธรรมชาติรอบตัวนะครับก็อีกเรื่องนึงนะฮะว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เรารู้ได้เลยนะฮะว่าเราเนี่ยรักและคิดถึงใครมากที่สุดสังเกตจากตอนที่ เราโทรหา คนคนนั้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับผมนั่นแหละคือคนที่คุณรักเขามากที่สุดเอาว่าคลิปนี้ผม ย้อนเล่าบรรยากาศในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย